เป็นวงกลม จับมือกันเป็นวงกลมลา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 เอกพลขยับไปข้างหลังสิ อ่า จับมือกันอ่ะตึงๆมือนี่ตึงๆเออ จับมือ จับมือกันเป็นวงกลมแบบนี้ จับมือกันเป็นวงกลมแถว แถว อ่ะขยับไปข้างหลังหน่อยเอาวงกลมใหญ่ๆโอเคใหญ่ได้ยังจ้าวงกลมของเรา ทั้งหมดแถว ทั้งหมดแถว ยกมือขึ้นสูงๆอ่ะปิดไปซ้าย ปิดไปขวา ไปซ้าย ยังไม่ดีสูงๆไปขวา ข้างหน้า ข้างหลัง ข้างหน้า ข้างหลัง แถว แถว แถวยังไงคะ แถวตรง โอเควันนี้เราจะมาเล่นเกม โยนบอลให้เพื่อน หรือว่าโยนบอลให้คุณครูก็ได้ ค่ะเอาไว้ตรงนี้แหละ อ่ะโยนบอลให้เพื่อนนะ พร้อมหรือยังคะ อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าลูกบอล ลูกบอล ก่อนที่เราจะเล่นเกมโยนบอลให้เพื่อนหรือว่าโยนบอลให้คุณครู หรือว่าคุณครูโยนบอลให้หนูแล้วหนูก็รับลูกบอลนะคะ หนูก็รับลูกบอลจากคุณครู ให้ได้ ด้วยมือของหนูทั้งสองข้างเนี่ยคุณครูโยนปุ๊บหนูก็รับปั๊บนะคะ อ่ะก่อนที่เราจะเล่นเกมโยนบอลเรามาออก บริหารร่างกายก่อนออกกำลังกายก่อน อ่ะ เอามือจับเอว อ่ะหมุนสิบครั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอัพไปข้างหลังบ้างสิบครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะเราจะมาต่อยมวยถ้าต่อยมวยกำหมัดแน่นๆสิบครั้ง สิบครั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอาไปข้างบนบ้างบนฟ้าบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค อ่ะหมุนเข่า หมุนเข่า สิบครั้ง อ่ะไปทางนี้ก่อนนะไปทางซ้ายก่อน อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะทางนี้บ้างไปทางนี้บ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอกพรลุกขึ้นยืน มีอะไรอีกมีอะไรอีกอัครามือ สิบครั้ง หนึ่งสองสาม ห้า เก้าสิบ หมุนเอว ใครไม่รู้จักเอวตัวเองอยู่นี่เขาเรียกว่าเอว สิบครั้ง หมุนไปทางขวาก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทางนี้บ้างมาทางนี้บ้าง หนึ่งสองสามนับดังๆห้า หกเจ็ด แปดเก้า สิบ อ่ะเราจะมากระโดดตบสิบครั้ง อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้าสิบ ทั้งหมดแถว อ่ะเราจะมาเล่นเกมโยนบอลกันแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูมดจะเป็นโยนจะเป็นคนโยนให้เด็กๆดีกว่า เราอยู่ที่เดิมไม่ต้องขยับไปไหน เดี๋ยวคุณมดจะเป็นคนโยนให้เอง กดเอาไว้ ลูกบอล ลูกบอล
ลูกบอล
เห็นไหมคะลูกบอลเป็นวงกลม เป็นวงกลมใช่ไหม อ่าคุณครูมดจะโยนบอลให้ โยนบอล
ลูกบอล
อ่าแล้วเด็กๆทุกคนก็ใช้มือรับลูกบอลของตัวเอง นะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ลูกบอลลูกบอล
อะไรนะคะ
ลูกบอล
เอ่อลูกบอลแล้วคุณครูชื่ออะไรนะคะ
ลูกบอ
ฮะ
ล
โอเค เดี๋ยวคุณครูมดจะใช้ลูกบอลลูกนี้แหละ โยนบอลให้เด็กๆแล้วเด็กๆก็เป็นคนรับลูกบอลเองนะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ
พอแล้ว
พร้อมแล้วครับ โอเคขยับไปข้างหลังหน่อย ข้างหลังหน่อย จะได้ไกลๆหน่อยเนาะโอเคขยับไปข้างหลังหน่อยค่ะ โอ้เธออยู่ตรงนี้แย่อยู่ตรงนี้แหละตรงนั้นมันร้อน อ่ะเอกพลอยู่ตรงนี้ครับ โอเคนะตรงนี้นะ อ่ะ ดู อ่ะเด็กมองที่คุณครูมดถือลูกบอลอยู่ คาเลนี่บดี ดูคุณครูนะ ครูมดจะใช้ลูกบอลนี่นะโยนให้ทุกคนเลยที่อยู่ในวงกลมเนี่ยอ่ะดูโมโมช่วยดูดูนะอ่ะตาตาวาเอามือออกรับให้ได้นะพ่อเมเน่ อ่ะโยนให้คุณครูแรงแรง เมชุแรงแรงอ่ะรับ โยนแรงแรงเมชุ เอาอีกรอบนึง เมชุ โอเค เก่งมากจริงจังเอามือออกรับสิจริงจังรับไปเก็บลูกบอลมา เนี่ยแบบนี้คือรับไม่ได้นะคะอ่ะโยนแรงๆโอเคจริงจังมาอยู่ตรงนี้ อ่าจริงจังเอามือออกกว้างๆหน่อย แบบนี้แบบนี้ โอเคกว้างๆแบบนี้อ่า จริงจังรับลูกบอลนะ อ่าโยนมา อ่ายังโยนลูกบอลไม่ได้อ่ะเอาใหม่ตั้งมือใหม่กว้างๆหน่อย อ่ะโยนมา โอเคสิริพงษ์มา เอามือออก เอกพลรอเพื่อนก่อนทีละคนสูงๆโอเคอีกรอบนึงตะตาวารอก่อน แรงๆโอเคอันนี้บดีมา ห่างๆหน่อยโอเคค่ะ รับลูกบอลให้ได้นะ อ่ะเก็บมาเก็บมา อ่ะแรงๆเอาใหม่นี่บดีเอาใหม่ แรงๆอ่ะเอกพลอยู่ตรงนี้ครับ อ่า นี่บดีอยู่ตรงนี้ค่ะห่างๆเพื่อนหน่อย อันนี้ยอโซรับลูกบอลนะเอามือออก กว้างๆอ่ะรับนะ อ่าโยนให้คุณครูมด โอเคอีกรอบนึงคนละสองครั้งเอามือออก อ่าเก่งแล้วค่ะโยนแรงๆมาเอกพลนะ โยนให้คุณมดหน่อย อ่ะอีกรอบนึง โอเคอ่ะโมโมช่วยมั่งอยู่ห่างๆหน่อยสิ ตรงนี้มันไม่ใช่ร้อนอยู่นี่ อ่ะรับนะเอามือสูงๆเหยียดแขนโอเคค่ะเหยียดแขนออกไปหน่อย อืมแบบนี้จะได้รับลูกบอลได้ ดูนะดูลูกบอลลูกนี้นะ อ่าโยนมา โอเคอีกรอบนึง อ่าเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะโยนให้คุณครูมา โอเคอันนี้ยาส้มมาอยู่ตรงนี้ อ่า แบมือ อ่ะเก่งมาก อีกรอบนึง อันนี้เขาเรียกว่าลูกบอลใช่ไหม
ลูกบอล
ลูกบอลใช่ไหมคะ
ลูกบอล
เออตาวาหนูห้ามดื้อนะ อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าลูกบอล
ลูกบอล
เออถ้าใครดื้อๆนะไม่ฟังคุณครูนะคุณครูจะไม่ให้เล่นอยากเล่นไหมคะ อยากเล่นไหมคะ อยากเล่นเมื่อกี้นี้เขาเรียกว่าการโยนบอลให้กันนะคะเดี๋ยวคุณครูเป็นคนโยนบอลให้หนูแล้วหนูเป็นคนรับใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ่ะเอลองโยนให้เพื่อนสิอ่ะลองมาอ่าแบบนี้สิ ตั้งแถวสิ อ่ะตั้งแถวหน้ากระดานสิมาค่ะ สองฝั่งนะเราจะโยนบอลให้กัน อ่ะ เอกพลกับจริงจังมาอยู่ตรงนี้ลูก อ่ะแล้วตาตาวาหนูไปอยู่ข้างหน้าแต่ได้ตัวเท่าๆกัน นี่หนูอยู่ตรงนี้ หนูคู่กับอ่า อ่ะคุณครูมดจะเรียกชื่อสิใครอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย ชื่อของใครยกมือสูงๆเด็กชายเอกพล
ครับ
อ่าเด็กหญิงโตตวา
มาค่ะ
เด็กชายสิริพงษ์
มาค่ะ
เด็กหญิงจริงจัง เด็กหญิงนิวดี เด็กชายลินแทออง เด็กหญิงโมโมทวย
มาค่ะ
เด็กชายนียาโซ โอเคคุณครูมดจับคู่ให้เรียบร้อยละ ต่อไป จะเป็นการโยนบอลให้เพื่อน ซึ่งอยู่ตรงหน้าของเรานะคะ จะเป็นการโยนบอลให้เพื่อนอืมไอ้ยาโซมาอยู่ตรงนี้ อ่าเริ่มจากเอกตาวะ โยนบอลให้อ่าเอกพลสิเอกพลรับลูกบอล อ่าโยนให้เพื่อนหน่อย โอเคอีกรอบนึง อ่ะโยนแรงๆหน่อย เออโยนแรงๆอ่ะแรงๆโอเคมา อ่ะตรงนี้บ้าง จริงจัง
แม่
โยนให้เพื่อนเม็ดชุแรงๆโอ้ไม่มีเรื่องไม่มีแรงเลยขยับมาหน่อย อ่ารับ อ้าวจริงจังหนูไม่รับลูกบอลเหรอลูกนี่อ้าแขนออก อ่ะโยน เอออ่ะโยน อืมแค่มือไม่แข็งแรงเลย โยนลงสูง โอเคอ่ะศิลพงษ์รับ อ่ะ อ่ะมาไปเก็บลูกบอลมาอ่ะมาคนอ่ะคู่ถัดไปมา อ่า มาค่ะคาเลนในวดี ตาตาวาไม่เล่น อ่ารับนะโยน อ่านิบดีรับโยนมา โอเคโยนมา นิบดีแรงเยอะอยู่ อ่าโยนมาโอเคนิบดีแรงเยอะแต่แต่ลินแค่อ่องแรงยังไม่เยอะ อ่ะโมโมช่วยขยับมาเนียโซอ้าแขนรับ อ่ะ โอนโมช่วยแรงเยอะอยู่นะ โอเคอ่ะโยนเอง อ่ะไปเก็บมาโมโมช่วยรับลูกบอล โอเค โอเคค่ะพอแล้วค่ะอ่าทุกคนจับมือกันเป็นวงกลมจับมือหรือยัง จับมือกันเป็นวงกลม จับมือกันเป็นวงกลมจับมือหรือยังคะ จับมือหรือยัง สิริพงษ์หนูจับมือหรือยังลูก จับมือกันเป็นวงกลมจับมือกันเป็นวงกลมลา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 ระเบิดตูม ระเบิดบา ระเบิดตูม ระเบิดบา แถว นั่งลงค่ะ นั่งไปเลยมันไม่ใช่เปียกมันไม่ใช่สกปรกนั่งลงไป เอกพลนั่งลงไป นั่งเหมือนนี่นั่ง อ่ะหนูนั่งโอเคนั่งแบบนี้ก็ได้อ่ะโอเคเอามือกอดอกไว้ จริงจังเอามือกอดอกไว้ สิริพงษ์เอามือกอดอกไว้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ อะไรนะคะ ลูกบอล วันนี้เราเล่นเกม โยนบอลให้เพื่อนใช่ไหมคะสนุกไหมคะ สนุกต่อไปเนี่ยเวลาเรารับเนี่ยเราโยนบอลให้เพื่อนเนี่ยเราต้องเตรียมมือแบบนี้นะ นะคะอ่ะเด็กนั่งพักได้